เพื่อนๆเคยเป็นไหมคะที่เวลาเราอธิบายให้ลูกฟังอะไรในบางอย่างสำหรับคนที่มีลูกเนาะ ปริตามีลูกสาวน้องพิงพิงอายุแปดขวบนะคะ แต่ว่าบางครั้งอธิบายให้น้อง ฟังนะคะ น้องยังไม่เข้าใจเท่าไหร่ บางทีก็พูด คือพูดด้วยทฤษฎี แต่ว่าน้องอาจจะมองไม่เห็นภาพ เพราะว่าประสบการณ์ สิ่งต่างๆยังไม่เท่าเราอะเนาะ เราก็ลืมนึกไปว่า ลูกน่าจะเข้าใจในสิ่งที่เราพูดซะทุกอย่าง คือคิดไปเองนะคะ คิดไปเองว่า ทุกคนจะเข้าใจเรา แต่สุดท้ายคือ น้องพิงพิงไม่เข้าใจ และหลายๆคนเวลาเราคุยด้วยไม่ใช่เฉพาะลูกเรา บางคนเขาก็ไม่เข้าใจ ถ้าเขายังไม่เคยได้รับประสบการณ์แบบนั้นเหมือนเรา หรือว่ายังไม่เคยได้รับประสบการณ์แบบนั้นไม่เหมือนเราก็ได้ แต่ยังไม่มีประสบการณ์ ในเรื่องแบบแบบนั้นนะคะ ในเรื่องแบบนั้นหมายถึงว่า เรื่องที่เวลาเราสนทนากันนะคะ อาจจะเช่นเรื่องบอกว่าเออ ยาสระผมนะคะ ยาสระผมยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ดีอย่างนั้นอย่างนี้อะไรนะคะ ปริตานะคะ มาทำอาชีพออนไลน์ ขายแชมพูสมุนไพรต้มสด โฟร์ วาย แอล นะคะ ยี่ห้อนี้เป็นของ เพจครูพี่ตุ้มนะคะ ครูพี่ตุ้มปาฏิหาริย์แห่งชีวิต ซึ่งปริตาได้ ฟังเข้าไปฟังแล้วก็ได้ไป ฟังเกี่ยวกับ อะไรอะกฎแรงดึงดูดนะคะ แล้วก็ได้ไปพบ ครูพี่ตุ้มทางไลน์นะคะ ติดตามทางไลน์ แล้วก็เพื่อจะได้เอาเอามาทำเป็นอาชีพของเรานะคะ ปริตาก็เลยแบบ ได้คุย ได้ได้ได้คุยโดยที่แบบว่าเป็นเป็นเหมือนทฤษฎีนะคะ ทฤษฎีแต่ว่าเรายังไม่รู้ว่า เปรียบเทียบเลยก็อย่างเช่นวิธีการขายของขายของออนไลน์เนี่ย คือมีนึกในหัวว่าจะต้องทำอาชีพเสริมอะไรเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับตัวเอง แต่ แต่นะคะ เรายังไม่เคยทำเราก็จะกลัว กลัวทุกๆอย่าง กลัว เราจะทำเป็นไหม เราจะทำได้หรือเปล่า เราจะขายเป็นหรือ เราจะทำสำเร็จไหม แล้วเงินเราจะได้มายังไง แล้วอะไรเราจะ ทำยังไงต่อในเมื่อแบบเราไม่เคยขายของ เราไม่เคยทำอะไรเลย นะคะ สิ่งต่างๆมัน มันเป็นคำพูดที่เป็นทฤษฎีเข้ามาในหัวของเรา ทั้งในหัวตัวเองด้วย แล้วก็คำพูดจากข้างนอก ไม่ว่าเพื่อนรอบข้างนะคะ หลายๆคนอาจจะไม่เห็นด้วยกับเรา หลายคนก็เห็นด้วยกับเรานะคะ ในการที่ให้โอกาสตัวเองในการที่จะมองหา สิ่งดีๆนะคะ มองหาสิ่งต่างๆที่เป็นโอกาสให้กับตัวเองในการทำอาชีพมหัศจรรย์นะคะ แต่ก่อนปริตาไม่เคยคิดเคยฝันว่าจะขายของอาชีพออนไลน์นะคะ เอ่อมันก็ไม่เชิงออนไลน์โดยตรงเนาะแต่ว่าเราสั่งมาเดี๋ยวนี้เทคโนโลยี เราเห็นเราสั่งแล้วก็มาส่งทางไปรษณีย์ทางออนไลน์อะไรเงี้ยเราก็เลย นึก ตีเอาว่าเป็นอาชีพออนไลน์นะคะ คำคำนี้ปริตารู้สึกชอบนะคะเป็นอาชีพมหัศจรรย์ ที่ใครๆก็ทำได้นะคะแต่ก่อนคิดว่าตัวเองไม่สามารถที่จะทำได้นะคะ ก็คือฟังแต่ทฤษฎีแต่ไม่ได้ทดลอง ปริตาตัดสินใจทดลองนะคะกับตัวเอง ในการให้โอกาสตัวเองในการทำอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขายของออนไลน์เรื่องการฝึกขับรถนะคะ เรื่องเอ่อการฝึกเทรดหุ้นการลงทุนในหุ้น ซึ่งปริตาไม่มีประสบการณ์กลัวไหมกลัวแต่ด้วยใจที่เป็นคนแบบ กล้าค่ะกล้าที่จะให้โอกาสตัวเองนะคะกล้าที่จะลงทุนกล้าที่จะแบบลงมือทำนะคะไม่แค่ฟังอย่างเดียวไม่ใช่แค่ฟังอย่างเดียวไม่ใช่แค่อ่านอย่างเดียว นะคะปริตาก็จะทดลองกับตัวเองว่าลองดูซิ ว่ามันจะเป็นยังไง ได้ทำแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงไอ้ลงทุนหุ้นลงทุนหุ้นเนี่ยค่ะ ว่าเขาทำยังไงกันนะคะคือหลายคนเขาก็บอกว่าได้กำไรนะคะก็คือจะมองแต่ภาพภาพทางดีเนาะกำไรอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเอาลองทำดูซินะคะว่ามันจะเป็นยังไงปริตาก็ทดลองทำได้เล่นจริงๆได้ลงทุนจริงๆแล้วมัน มันเกิดการพัฒนามันเกิดการต่อยอดมันเกิดการเรียนรู้ว่า เราอะบางสิ่งบางอย่างเราได้เรียนรู้จากทฤษฎีและเราก็ลงมือปฏิบัติลงมือ เอ่อไปเปิดบัญชีหุ้นกับ แบงก์แล้วก็รอแล้วก็เทรดหุ้นแล้วคุยกับโบรกเกอร์ คุยกับ marketing นะคะหลายๆอย่างทำให้เรามีประสบการณ์ ปริตาขอบคุณทุกประสบการณ์ที่เราได้รับนะคะไม่ว่ากว่าจะผ่านพ้นไปกว่าจะเล่นหุ้นได้นะคะหรือว่าเล่นหุ้นเนาะหรือว่าลงทุนในหุ้นกว่าจะฝึกขับรถได้ แต่ ทุกสิ่งทุกอย่าง จะทำไม่ได้เลยนะคะถึงแม้จะมีความรู้ มากมายเยอะแยะเต็มหัวเราเลยแต่เราไม่ลงมือทำนะคะเราไม่ลงมือปฏิบัติสิ่งนั้นก็จะไม่เกิดผลลัพธ์ให้กับเราได้เห็นได้สัมผัสว่าเราจะเอายังไงต่อ คุยกับญาติพี่น้องกับป้า <laughs> นะคะทำให้ปริตาแบบเออ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมันมันเกิดขึ้นเพื่อเรานะคะเกิดขึ้นเพื่อปริตาเองนะคะ เกิดเพื่อขึ้นเพื่อให้เราต่อยอด เกิดขึ้นเพื่อให้เราได้โอกาสรับโอกาส แล้วก็ลอง ลองให้โอกาสตัวเองใน ในวิธีการใหม่ๆนะคะ ในการเพิ่มรายได้ ในการเพิ่มความรู้ ในการที่จะแบบว่าสร้างสรรค์ตัวเองนะคะ ในเมื่อปริตาจะเป็นแบบอยาก หรือประสงค์ต้องการ อ่า อยากเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจที่เก่งๆ แต่ตัวเองไม่เคยลงมือทำเลย ไม่เคยทำคลิปวิดีโอ ไม่เคยไลฟ์ ไม่เคยโพสต์ ไม่เคยอะไรเลยนะคะ ไม่เคยให้โอกาสตัวเองลงมือกระทำเลย แบบนั้นเพื่อนๆว่ามันจะเกิดประโยชน์ไหมคะ ไม่เกิดประโยชน์แน่นอน นะคะ โชว์ผมสวย เมื่อเช้าเพิ่งสระผม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ แชมพูสมุนไพรต้มสด โฟร์ วาย แอล นะคะ ก็เลยแบบว่า <laughs> คั่นรายการ <laughs> คั่นรายการด้วย มีคั่นรายการ นะคะ ปริตาก็ลองลงมือทำนะคะ ก็พยายามกำลังกำตอนนี้กำลังเรียนรู้ที่จะทำปกคลิปวิดีโอ ทำรูปแบบใหม่ๆ นะคะ ถึงแม้ตัวเองจะ ไม่ค่อยมีเวลา แต่ทุกคนถ้าจัดสรรเวลาจริงๆอ่ะ ปริตาว่าทำได้ แต่ก่อนก็คือ ที่จะมาขายของออนไลน์อะค่ะ คือทุกวันนี้มันขายอะไรก็ขายได้ ถ้า ถ้า เรามั่นใจนะคะ มั่นใจในสินค้า มั่นใจในตัวเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็มาโพสต์มา ลงทุนลงแรงลงใจกับสินค้าของเรานะคะ แล้วก็ทำต่อเนื่องค่ะ ปริตาว่ามัน มันจะสำเร็จแน่นอน นะคะ คืออาจจะไม่ ไม่เห็นผลนะ แบบวันแรกเลยนะคะ อาจจะแบบ สองสาม เดือนหรืออะไรขึ้นไป ปริตาชอบฟังครูซ่านะคะ ครูซ่าพารวย อ่า เป็น อ่า ใครครีมกันแดดดารานะคะ ใน ใน Facebook นะคะ ครูซ่าบอกว่าตอนที่เขามาสร้างตัวตนนะคะ มาไลฟ์ หก เดือน มีคนดูแบบ คนสองคนแล้วก็ออกไปเหมือนปริตาเลยนะคะ คือ หก เดือนอะ โดยทำโดยที่แบบว่าทำทุกวันทุกวันออกไปไหนก็ถือกล้องถือขาตั้งกล้องถือ มือถือมันเรามีอยู่แล้วเราใช้อยู่แล้ว แต่ใช้ยังไงให้เกิดประโยชน์กับตัวเอง ใช้ยังไงในการพัฒนาตนเองนะคะ เอ่อ ไม่ใช่ฟีด Facebook อย่างเดียว ฟีด YouTube เป็นผู้เสพอย่างเดียวนะคะ เราก็ต้องอยู่ได้ด้วยการดำรงชีวิตที่แบบว่าต้องมีเงินเข้ามากับเราด้วยเนาะ ถึงแม้คุณจะทำงานประจำ ถึงแม้คุณจะ เอ่อ ทำอาชีพอะไรก็ตาม จุดประสงค์ของเราก็คือเงิน นะคะ คือถ้าเรา เงินแล้วก็ความสุขนะคะ เงินแล้วก็ความสุข หลายคนก็เลยบอกว่า ความสุขจะตามมา ความสุขมาก่อนเงินจะตามมาทีหลัง อันนี้ปริตาก็ว่าจริงนะคะ คือถ้าเราทำอะไรที่แบบในสิ่งที่เรารักอะค่ะ แล้วเงินมันก็จะตามมาหาเราเอง คือปริตาแบ่งปัน ในสิ่งที่แบบว่าเราถนัดอะเราเราชอบ เราชอบที่จะแบ่งปัน เราชอบที่จะให้กำลังใจตัวเอง เราชอบที่จะแบบทำอะไรด้วยตนเองนะคะ เป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นได้นะคะ ในการที่จะลงคลิปวิดีโอไลฟ์หรือโพสต์อะไรก็ตามนะคะ ปริตาก็ภูมิใจเพราะว่าน้องที่ทำงานนะคะ เป็นพนักงานประจำเนาะเขาก็บอกว่าพี่เออพี่เก่งเนาะพี่กล้าไลฟ์พี่กล้าทำวิดีโอพี่ คือกว่าเราจะเป็นนะคะปริตาว่า คุณน่ะถ้าคุณกล้าที่จะลงมือทำครั้งแรกคุณก็ทำได้แล้วนะคะ กล้าที่จะ กด กล้องวิดีโอ เนี่ยค่ะมันก็สามารถที่จะทำได้ แล้วเราก็ค่อยพัฒนา แต่ว่าทุกๆคนอ่ะที่ว่าไม่ได้เก่งตั้งแต่เกิดนะคะ เราก็เกิด การพัฒนาเรียนรู้ไปเรื่อยๆ ฝึกปรือไปย้อนดูโอปริตาก็ชอบดูว่า คลิปของตัวเองพูดเป็นยังไงบ้าง ไลฟ์ของตัวเองที่พูดไปแบ่งปันเป็นยังไงบ้าง ก็อันไหนที่แบบว่าจะมาพัฒนาปรับปรุงตัวเองอาจจะเสียงเบาไป พูดเนิบๆไป หรือ โมโนโทนหรืออะไรก็ตามนะคะ ก็จะยังมีค่ะยังมี เพราะเรายังไม่ไม่เก่งเท่าไหร่เนาะเราต้องฝึก ฝึกไปเรื่อยๆนะคะ ฝึกไปเรื่อยๆ อันนี้มันเป็นช่องของเราไง ขอบคุณ Facebook ขอบคุณ YouTube ที่ให้โอกาสเราฝึก เพราะเราต้องการที่แบบว่า จะเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจ จะเป็นขายของออนไลน์ก็ดี จะเป็นแบ่งปัน ให้ความรู้ต่างๆอะไรก็ดีทุกวันนี้ทุกคนแบบว่าออกมาสร้างตัวตนใน Facebook บางคนก็ช่วงโควิดเนาะก็จะมาทำกับข้าวโชว์การทำกับข้าว โชว์การถักโครเชต์วิธีการตัดเย็บเสื้อผ้า วิธีการแต่งตัว ยังไงให้ดูดีแต่งหน้ายังไงให้ดูสวยสำหรับ พนักงานประจำสำหรับพนักงานออฟฟิศสำหรับ พนักงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ละคนเขาจะมี จะมีความเก่งแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะปริตาก็กำลังกำลังฝึกฝึก <laughs> ฝึกฝนอยู่ คือ คิดว่าตัวเองมีความคิดสร้างสรรค์อะไรบางอย่าง แต่ว่าถ้าไม่ลงมือทำทันทีอะความคิดอะมันจะหายไปนะคะปริตาบางครั้งต้องจด ต้องจดเลยบางทีขับรถอยู่แล้วความคิดแบบ มันปิ๊งแวบขึ้นมาในหัวเราปริตาก็จะอัดเป็นคำพูดนะคะ เป็นบันทึกคำพูดว่าเราเขียนไม่ได้เนาะ เป็นเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆว่าความคิดนี้แวบมาในหัวนะคะ แล้วก็เราค่อยมาเรียบเรียงใหม่ นะคะ ว่าสิ่งที่เราจะพูดสิ่งที่เราจะโพสต์อ๋อมันเป็นแบบนี้นะอาอาจจะเป็นข้อมูลที่แบบ ทาง ข้อมูลเทวดาให้มาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะปริตาจะ มีความเชื่อว่าเทวดาจะให้ข้อมูลมานะคะ บางคนที่แบบ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ คนที่แบบว่า เหมือนมีเราทุกคนอ่ะมีครูในตัว คือมีครูในตัวนะคะ มีความรู้ ในตัวเอง มีเราอ่ะมีศักยภาพมากๆ เราเห็นคนที่เก่งๆอะค่ะ คนที่พูดเก่ง คนที่ทำงานเก่ง คนที่ประสบความสำเร็จ คนที่แบบว่ามีเงินหนึ่งล้าน สิบล้าน ห้าแสน อะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่แบบขายของเห็นเยอะๆ เราก็ชื่นชมบริตาก็แบบดีใจนะคะ แบบเห็นเขาเก่งแล้วเราก็อยากเก่งแบบเขามั่ง เราแบบอยากมีโอกาสแบบนั้นมั่ง ในเมื่อเราแบบ เรามีโอกาสแล้วอะค่ะ เราก็ฝึกฝนตนเอง คือ เอ่อ มันทำให้เราแบบ เกิดการเรียนแบบเรียนรู้และพัฒนาตัวเองนะคะ ไม่ ไม่ ไม่อิจฉานะ แต่ว่าเราต้องมีความยินดีจากใจจริงกับคนอื่นนะคะ เสมือนว่าสิ่งดีๆนั้นเกิดขึ้นกับเราเอง แล้วสักวันมันเราจะดึงดูด เพราะว่า ตามกฎแรงดึงดูดเนาะ อ่า สิ่งดีๆเราปล่อยหาอะไรป้า <laughs> แหนบอ่ะ <laughs> เรา เราปล่อยสิ่งที่ดีมีคุณค่าไปกับเมื่อวานป้าไว้ไหน
เออเจอละ
อืม เราปล่อยสิ่งที่เป็นคุณค่าสิ่งที่ดี คิดว่ามีความสุขให้กับคนอื่น เราก็จะได้กลับมาเหมือนบูมเมอแรงกลับมาอย่างนั้นเหมือนกันนะคะ คือไม่ต้องรอให้คนอื่นกลับให้มาหรอก แต่เวลาเราปล่อยสิ่งดีๆ พูดดี ความคิดดี ความรู้สึกดีๆ เรานี่แหละจะได้รับคนแรก เพราะว่าเรารู้สึกดี มันก็รู้สึกอยู่ในใจ ความสุขมันก็อยู่ในใจของเรานะคะ แต่ก่อนปริตาไม่เข้าใจในเรื่องนี้ ว่าปล่อยอะไรออกไป แล้วทำไมเราได้คนแรก ในเมื่อเรา นะ ก็เพราะว่าความคิด ความรู้สึกมันออกจากตัวเราไง เราก็ได้รับคนแรก ถ้าเราคิดดี ความรู้สึกดี พูดดีเนี่ยค่ะ สิ่ง คนแรกที่เราได้ยิน แม้แต่ความคิดก็ตาม ความคิดดี เรานี่แหละได้ยิน เพราะว่าเราเป็นคนผลิตความคิดของเราเอง เรานี่แหละเป็นคนพูดออกมาเอง สิ่งดีๆ ที่เปล่งดอกพิกุลทองออกไป นะคะ หรืออ่าความรู้สึกดีๆอะค่ะนะคะ ความรู้สึกแบบรัก ความรู้สึกแบบกตัญญู ขอบคุณ ความรู้สึกแบบ มีความสุขข้างในนะคะ และเราก็เปล่งออกมาทางวาจา และเราก็แสดงออกทางหน้าตา นะคะ เราได้รับคนแรก แต่ถ้าเรานะคะ ถ้าเรา พูด ไม่ดี คิดไม่ดี นะคะ ถึงแม้คนอื่นจะไม่ได้ยิน พูดนินทาบุคคลที่สาม ถึงแม้คนอื่นจะไม่ได้ยิน แต่เราอะได้ยินเต็มๆนะคะ ความคิดดี ความคิดไม่ดี เรานี่แหละผลิตความคิดไม่ดี แล้วมันจะเกิดความเครียด แล้วเราจะได้รับเต็มๆ โดยที่คนอื่นคนที่บุคคลที่สามเขาไม่รู้เรื่องเลย นะคะ ถึงแม้ว่าส่งพลังงานออกไปแต่เขาไม่รับ มันก็จะย้อนกลับมาหาเรา นะคะ ปริตาอาจจะอธิบายยังยังไม่ชัดเจน แต่ความรู้สึกเป็นแบบนั้น ความรู้สึกว่าทุกสิ่งที่เราปล่อยออกไปอ่ะ เราจะได้รับคนแรก แล้ว ถ้าเราปล่อยของที่ดี เราก็จะได้รับของที่ดีกลับมานะคะ เราปล่อยของที่ไม่ดีออกไป ปล่อยเรื่องลบ ปล่อยเรื่องนินทา พูดนินทาว่าร้ายคนอื่น นะคะ สิ่งเหล่านั้นก็จะย้อนกลับมาหาเราเหมือนกันนะคะ ขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆนะคะ ปริตาวันนี้หยุดขอบคุณที่ปริตายังมีวันหยุด วันนี้วันชดเชยวันพ่อเนาะ น้องพิงไปโรงเรียน ปริตาก็ถือโอกาสเนี้ย มาแบ่งปัน นะคะ มาสร้างสรรค์ ตัวเองนะคะ แรงบันดาลใจให้ตัวเอง แรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น นะคะ ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีใครชมณตอนนี้นะคะ ปริตาบันทึกคลิปวิดีโอไว้ เพราะว่าแท็บเล็ตตัวนี้มันเชื่อมต่อกับ YouTube โดยตรงนะคะ ปริตาก็จะบันทึกคลิปแล้วก็ลง ใน YouTube คือถ้าลงเยอะ เอ่อ ไม่ ไม่มีเครื่องคอมอะ ไม่มีเครื่องคอมที่บ้านนะคะ ยังไม่มี <laughs> ยังไม่มีผู้สนับสนุนนะคะ แต่ชอบที่จะแบ่งปันอย่างเงี้ย เดี๋ยวสักวันหนึ่งปริตาต้องเรียนรู้นะคะ ต้องทำ เดี๋ยวเผื่อเทวดาให้เงินมาซื้อคอมพิวเตอร์ แล้วก็ตกแต่งตัดแต่ง แล้วก็ทำให้ สร้างสรรค์ออกไป แบ่งปันสู่ภายนอกได้ดียิ่งขึ้นกว่านี้นะคะ ปริตาหวังว่าสิ่งที่เรามา แบ่งปัน นะคะ จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ปริตาหวังว่าทุกคนนะคะ ทำดีคิดดี สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับตัวเราเองนะคะ เรามีหน้าที่ทำความดีและมีความสุขก็พอ ไม่ต้องไปสนใจใครเลย แค่เรามีหน้าที่ทำความดีและมีความสุข อย่างนี้ก็ดีแล้ว ปริตารับผิดชอบ ตัวเองอย่างเต็มที่นะคะ แม่เลี้ยงเดี่ยวนะ แม่เลี้ยงเดี่ยว แต่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่มีความสุขนะคะ เราไม่ใช่ดารา เราไม่ใช่คนที่มีชื่อเสียง แต่เราก็สามารถที่จะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างมีความสุขได้ โดยที่ตัวเราเองใจเราเองยอมรับให้อภัย แล้วก็ ก้าวต่อนะคะ เรายังมีตัวเรา เรา เรายังมีลูกที่เราต้องรับผิดชอบ นะคะ สิ่งต่างๆเกิดขึ้น แล้วก็ไม่จากเป็นก็จากตาย อ่า โอ้ หลายอย่าง เออ พูดเยอะเนาะ วันนี้ อ๋อ ปริตาลืม เอ่อ พูดไป ไอ้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะคะ คือพูดหลายๆอย่างแล้วข้อมูลมันมาเรื่อยๆ ปริตาก็เลยต้องเอาออกไปแบ่งปันไปนะคะ หลายๆอย่างเดี๋ยว สิบแปด นาทีละ เยอะ ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย